รวยด้วย AI ง่ายกว่าที่คิด การใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ในปัจจุบันไม่ได้จำกัดเพียงแค่การวิจัย หรือเทคโนโลยีไฮเทคเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับทุกคนได้อีกด้วย หลายคนอาจจะมองว่า AI เป็นเทคโนโลยีที่ซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้ว มีวิธีง่าย ๆ ที่คุณสามารถใช้ AI เพื่อเพิ่มรายได้ของคุณได้ การเขียนโปรแกรมหรือสร้างแอปพลิเคชันที่ใช้ AI ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เชิงลึกคุณสามารถใช้แพลตฟอร์มที่มีอยู่แล้ว เพื่อสร้างแอปพลิเคชันที่ทำกำไรได้ อีกวิธีที่น่าสนใจคือการใช้ AI ในการสร้างเนื้อหาสำหรับเว็บไซต์ หรือบล็อก ซึ่งคุณสามารถใช้เครื่องมือ AI ช่วยเขียนบทความที่มีคุณภาพสูง เครื่องมือการตลาดที่ใช้ AI ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลผู้บริโภคคุณสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ เพื่อสร้างแคมเปญการตลาดที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพหรือวิดีโอคุณสามารถใช้ AI ช่วยปรับแต่ง และแก้ไขภาพวิดีโอให้มีคุณภาพสูงขึ้นได้ การใช้ AI ในการวิเคราะห์ตลาดหุ้น หรือการลงทุนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยมคุณสามารถใช้ข้อมูลจาก AI เพื่อทำการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำลง นักออกแบบกราฟิกสามารถใช้ AI ช่วยสร้างงานออกแบบที่มีความคิดสร้างสรรค์ และสวยงามได้โดยไม่ต้องเสียเวลามากนัก หากคุณเป็นนักเขียนหรือนักแปลคุณสามารถใช้ AI ช่วยแปลภาษา และปรับปรุงเนื้อหาให้มีความถูกต้อง และเข้าใจง่ายขึ้น การใช้ AI ในการพัฒนาการศึกษาก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถสร้างรายได้ได้คุณสามารถสร้างคอร์สออนไลน์หรือแอปพลิเคชันการเรียนรู้ สำหรับธุรกิจขนาดเล็ก AI สามารถช่วยในการจัดการ และบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความซับซ้อน และประหยัดเวลา ท้ายที่สุดการใช้ AI ในการสร้างรายได้ไม่ได้จำกัดเพียงแค่เทคโนโลยี หรือทักษะเฉพาะคุณสามารถปรับใช้ AI ในงานที่คุณถนัดและสนใจได้ การใช้ AI ไม่เพียงแค่เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ แต่ยังช่วยให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประหยัดเวลาอีกด้วย อย่าลืมกดติดตามแล้วพบกันคลิปต่อไป